สุนทรพจน์อันเป็นตำนานของสตีฟ จ็อบส์ในพิธีสำเร็จการศึกษาที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเวลาของคุณมีจำกัด ดังนั้นอย่าเสียเวลาไปกับการใช้ชีวิตที่ไม่ใช่ของคุณวันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวสามเรื่องจากประสบการณ์ชีวิตของผมไม่มีเรื่องไหนพิเศษ เลยมีแค่สามเรื่องเท่านั้น เรื่องที่หนึ่งการเชื่อมโยงจุดต่างๆ ฉันออกจากรีดคอลเลจหลังจากเรียนได้เพียงแค่ หก เดือนอย่างไรก็ตาม ฉันยังคงอยู่ที่มหาวิทยาลัยต่อไปอีกประมาณหนึ่งปีครึ่ง หลังจากนั้นทำไมคุณถึงออกจากโรงเรียน ก่อนที่ฉันจะเกิดแม่ผู้ให้กำเนิดของฉัน เป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีที่ยังไม่แต่งงานแม่ของฉัน จึงตัดสินใจยกฉันให้คนอื่น รับเลี้ยงแม่ของฉัน อยากให้คู่สามีภรรยาที่เรียนจบมหาวิทยาลัยรับเลี้ยงลูกของฉัน และทนายความกับภรรยาของเขาก็เสนอที่จะรับเลี้ยงเขาด้วยอย่างไรก็ตามในนาทีสุดท้าย ทั้งคู่ตัดสินใจว่าพวกเขาต้องการผู้หญิงคน ต่อไปก็คือพ่อแม่ของฉัน เมื่อผู้ปกครองได้รับโทรศัพท์ถามว่า เขาเป็นเด็กผู้ชายคุณอยากรับเลี้ยงเขาไหม พวกเขาก็ตอบกลับทันทีอย่างไรก็ตามแม่ผู้ให้กำเนิดของฉันปฏิเสธที่จะเซ็นเอกสารดังกล่าวเพ ราแม่บุญธรรมของฉันไม่เคยเรียนจบมหาวิทยาลัย และพ่อบุญธรรมของฉันก็ไม่เคยเรียนจบแม้แต่ระดับมัธยมปลายด้วยซ้ำอย่างไรก็ตาม หลังจากที่ทั้งสองสัญญาว่าจะส่งเขาไปเรียนมหาวิทยาลัย ในที่สุดเขาก็เซ็นสัญญาและอีก สิบเจ็ด ปีต่อมาฉัน ก็เข้าเรียนมหาวิทยาลัยอย่างไรก็ตามมหาวิทยาลัยที่เขาเข้าเรียนนั้นมีค่าเล่าเรียนแพงพอๆกับสแตนฟอร์ดพ่อแม่ของเขา ซึ่งเป็นชนชั้นแรงงานใช้เงินทั้งหมดไปกับค่าเล่าเรียนของเขาอย่างไรก็ตาม หลังจากผ่านไป หก เดือนฉันไม่เห็นคุณค่าของการเข้าเรียนมหาวิทยาลัยอีกต่อไปฉันไม่รู้ว่าฉันอยากทำอะไรและดู เหมือนว่าฉันกำลังใช้เงินของพ่อแม่ไปโดยเปล่าประโยชน์ฉันจึงตัดสินใจลาออกเพราะคิดว่าตัวเองสามารถหาทางรอดได้แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องดีทั้งหมด ไม่มีหอพักฉัน จึงนอนชั้นเดียวกับเพื่อนเพื่อหาเงินซื้ออาหารเขาจะคืนขวดโค้กที่ร้าน และรับเงินหนึ่งเซนต์ฉันยังต้องเดิน สิบเอ็ด กิโลเมตร ไปที่วัดทุกวันอาทิตย์เพื่อรับประทานอาหารร้อนๆ ด้วยกระนั้นมันก็สนุกอย่างประหลาดฉันเข้าเรียนตามความสนใจของตัวเอง และสนุกกับการเรียนรู้จริงๆ ฉันเรียนการเขียนอักษร เป็นสิ่งที่น่าจดจำเป็นอย่างยิ่งรีดคอลเลจภูมิใจนำเสนอหลักสูตร การศึกษาการเขียนอักษรศาสตร์ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาโปสเตอร์และป้ายชั้นวางที่เขียนด้วยลายมืออัน สวยงามประดับอยู่ทั่วทั้งวิทยาเขต ตั้งแต่ฉันออกจากการเรียนฉันก็ไม่ต้องเรียนวิชาที่จำเป็นอีกต่อไปฉันมีอิสระที่จะเรียนวิชาที่ฉันสนใจที่นั่นมีความลับของตัวอักษรที่สวยงาม การออกแบบตัวอักษร ระยะห่างระหว่างตัวอักษรความสมดุล ฉันเรียนรู้ทั้งหมดนั้นตอนนั้นฉันไม่ทราบเลยว่ามันจะมีประโยชน์อะไรในอนาคตแต่สิบปีต่อมาเมื่อพวกเขาออกแบบ Macintosh จู่ๆความรู้ก็กลับคืนมาหาฉันอีกครั้งและฉันได้สร้างแบบอักษรที่สวยงามบน Mac ของฉันนี่เป็นคอมพิวเตอร์เครื่องแรกที่มีความสามารถด้านแบบอักษร ถ้าตอนนั้นฉันไม่ได้เรียนอักษรศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยอาจไม่มีแนวคิดเรื่องแบบอักษรบน Mac หรือ Windows สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้จากประสบการณ์ครั้งนี้จุดต่างๆไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้ด้วยการทำนายอนาคตสิ่งที่คุณทำได้คือมองย้อนกลับไปและเชื่อมโยงจุดต่างๆเพราะเหตุนี้เราจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องก้าวไปข้างหน้าโดยเชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่จะเชื่อมโยงกันในสักวันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นโชคชะตากรรมหรือสัญชาตญาณก็ตามฉันใช้ชีวิตโดยเชื่อเช่นนั้นและฉันไม่เสียใจเลยเกี่ยวกับการเลือกนั้น เรื่องที่สองความรักและความพ่ายแพ้เมื่อตอนเด็กๆฉันได้ค้นพบสิ่งที่ฉันรักจริงๆนั่นคือ Apple เมื่อผมอายุ ยี่สิบ ปีผมและวอซเนียกเพื่อนของผมได้ก่อตั้งบริษัท Apple ในโรงรถของผม สิบ ปีต่อมาบริษัทได้เติบโตเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีพนักงาน สี่ ศูนย์ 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 คนและมีรายได้ สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐอย่างไรก็ตามเมื่อผมอายุ สามสิบ ปีผมก็ถูกไล่ออกจากงานการถูกไล่ออกจากบริษัทที่ฉันเริ่มต้นนั้นเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเมื่อบริษัทเติบโตขึ้นฉันจึงนำบุคลากรที่มีความสามารถจากภายนอกเข้ามาช่วยบริหารจัดการธุรกิจในตอนแรกทุกอย่างเป็นไปด้วยดีแต่ไม่นานความแตกต่างในวิสัยทัศน์สำหรับอนาคตก็ทำให้เกิดรอยร้าวครั้งใหญ่ในที่สุดคณะกรรมการก็เข้าข้างเขาและฉันก็ออกจากบริษัทฉันสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่ฉันเสี่ยงชีวิตเพื่อสร้างมันขึ้นมาก็หายไปในพริบตาฉันรู้สึกหมดหวังและอะยากจะหนีไปให้ไกลเป็นเวลาหลายเดือนแต่เมื่อเวลาผ่านไปความหวังก็เริ่มผุดขึ้นมาในใจฉันอีกครั้งเพราะฉันยังรักงานของฉันการสร้างสรรค์ตอนนี้ฉันคิดว่าการออกจาก Apple ถือเป็นเรื่องโชคดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับฉันฉันหลุดพ้นจากแรงกดดันจากการเป็นคนประสบความสำเร็จและสามารถกลับมาสู่ความตั้งใจเดิมของตัวเองได้ในช่วง ห้า ปีต่อมาฉันได้ก่อตั้ง Next และ Pixar ฉันยังได้พบกับผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งซึ่งต่อมากลายมาเป็นภรรยาของฉัน Pixar ได้ผลิตภาพยนตร์แอนิเมชันคอมพิวเตอร์เรื่องแรกของโลกที่มีชื่อว่า Toy Story ไว้ได้กลายเป็นบริษัทผลิตแอนิเมชันที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกไม่กี่ปีต่อมา Apple ซื้อ Next และฉันก็กลับมาที่ Apple เทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นที่ Next กลายมาเป็นศูนย์กลางการฟื้นตัวของ Apple และฉันก็ได้รับพรให้มีครอบครัวที่รักหากฉันไม่ถูกบังคับให้ออกจาก Apple ในตอนนั้นฉันคงไม่มาถึงจุดนี้บางครั้งสิ่งที่ขมขื่นในชีวิตก็กลับกลายเป็นยาที่ดีที่สุด การรักงานของฉันคือสิ่งที่ทำให้ฉันก้าวต่อไปได้ ดังนั้นทุกคนจงหาสิ่งที่คุณสามารถรักได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือความรักก็เหมือนกัน วิธีเดียวที่จะ พารู้สึกสมหวังคือการทำสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นงานที่ดี และวิธีเดียวที่จะทำงานให้ดีได้ ก็คือการรักในสิ่งที่คุณทำหากคุณยังไม่พบให้ค้นหาต่อไปคุณจะต้องไม่หยุดเลยเมื่อคุณพบมันแล้ว คุณคงจะรู้ได้ โดยสัญชาตญาณ เรื่องที่สาม การใช้ชีวิตโดยมีความตายอยู่ในใจตอนฉัน อายุ สิบเจ็ด ฉันได้พบกับวลีหนึ่ง หากคุณใช้ชีวิตแต่ละวันราวกับว่ามันเป็นวันสุดท้ายสักวันหนึ่งมันก็จะเป็นเช่นนั้นอย่างแน่นอน ฉันถามตัวเองคำถามนี้ทุกเช้าหน้ากระจกมาตลอด สามสิบสาม ปีที่ผ่านมา ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตของคุณ คุณจะทำสิ่งที่คุณกำลังจะทำวันนี้หรือไม่ เมื่อคำตอบยังคงเป็น ไม่ ฉันกำลังพยายามประเมินวิธีดำเนินชีวิตของฉันใหม่ การตระหนักว่าวันหนึ่งคุณจะต้องตายเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุด ในการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในชีวิตเมื่อเผชิญหน้ากับความตาย ชื่อเสียงความภาคภูมิใจและความกลัวต่อความล้มเหลวล้วนสูญเสียความหมายไปเหลือเพียงสิ่งที่สำคัญจริงๆเท่านั้น เมื่อปีที่แล้วฉันได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งฉันได้ทำการสแกนตอน เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และพบว่ามีเนื้ออกในตับอ่อนของฉัน หมอบอกเขาว่า โอกาสรอดชีวิตมีน้อยมาก คุณมีชีวิตอยู่ได้แค่หกเดือนเท่านั้น วันนั้นฉันคิดถึงความตายตลอดทั้งวันตอนบ่าย ไปตรวจชิ้นเนื้อพบว่าเป็นเนื้ออกชนิด หายากที่สามารถรักษาได้ด้วยการผ่าตัดแล้วฉันก็รอดมาได้ประสบการณ์นี้ทำให้ฉันตระหนักดีว่าความตายเป็นแนวคิดที่ล้ำค่าเพียงใด ไม่มีใครอยากตายแต่ความตายคือจุดหมายปลายทางที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับชีวิตทุกชีวิตความตายคือสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตกำจัดของเก่าและสร้างของใหม่ตอนนี้คุณเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่แต่ นานในไม่ช้าก็จะมีคนรุ่นใหม่เข้ามาแทนที่นั่นคือกฎของธรรมชาติ ดังนั้นคุณไม่ควรใช้ชีวิตโดยผูกมัดอยู่กับความคิดเห็นและความคาดหวังของคนอื่น จงมีความกล้าที่จะทำตามหัวใจและสัญชาตญาณของคุณนั่นคือแนวทางที่แน่นอนที่สุด ที่จะนำทางคุณเมื่อตอนเด็กๆฉันได้พบกับหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ The Whole Earth Catalog มันเป็นเหมือนพระคัมภีร์สำหรับคนรุ่นเราในสมัยนั้นบนปกหลังของฉบับสุดท้าย พร้อมภาพถนนในชนบทในยามเช้าตรู่มันเขียนว่า จงหิวอยู่เสมอจงโง่อยู่เสมอ จงหิวโหยจงโง่เขลานั่นคือข้อความสุดท้ายของพวกเขาและตอนนี้ฉันพูดคำเหล่านี้นี่คือของขวัญสำหรับคุณเมื่อคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ จงหิวโหยจงโง่เขลา